อ้าว
อีเท่าสีประจันผู้มารดา
ชาชาชา
อีเท่าใจ
โอเคครับ สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้กลับมาพบกับคุณติอีกแล้วนะครับในคอร์สการเรียนออนไลน์นะครับซึ่งทำไมวันนี้คุณติแต่งตัวได้แบบชุดไทยขนาดนี้นะเพราะว่าโจทย์ข้อต่อไปของเรานี้นะเป็นโจทย์ที่แบบโคตรจะไทยเลยนะไม่รู้ว่าเป็นโจทย์คณิตศาสตร์หรือโจทย์ภาษาไทยกันแน่นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโจทย์ข้อนี้มันหน้าตาเป็นยังไงครับ นี่ครับเป็นโจทย์ง่ายๆของม.ต้นครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับที่เอามาประยุกต์กับในเรื่องของภาษาไทยในเรื่องของกาบกลอนโคลงอะไรพวกนี้นะครูก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> ใครเก่งภาษาไทยบอกคุณครูด้วยนะอ่ะไปอ่านโจทย์กันดีกว่าครับนะโจทย์คณิตศาสตร์ที่ไม่ค่อยเหมือนคณิตศาสตร์สักเท่าไหร่ครับ <laughs> โอเคคุณจะพยายามอ่านโจทย์แล้วตีความมันออกมาแล้วกันครับโจทย์ข้อนี้บอกว่า บัวดอกหนึ่งโผล่พ้น ชนระทา ถ้าอ่านอย่างนั้นคงไม่จบนะครูไม่ค่อยไหวนะอ่ะอ่านเป็นว่าดัวนะบัวดอกหนึ่งโผล่พ้นชนลทานสูง10 นิ้วเบ่งบานอุทกพ้น แปลว่าอะไรอ่ะเขาบอกมีบัวอยู่ดอกหนึ่งครับนะโผล่พ้นชลทานนะครับสูง10 นิ้วเบ่งบานอุทกพ้นหมายความว่าสูงโผล่พ้นน้ำขึ้นมานะ10 นิ้วเบ่งบานบรานประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะเอาตัวคุติหลบไปไว้ตรงอื่นก่อนละกันนะเอาตรงนี้ละกันนะไปอยู่บนข้างบนน้ำแล้วกันเดี๋ยวฉลามมันกัดนะฮะ อ่ะประมาณนี้อ่ะแถวๆนี้ละกันโอเคไหม ทีเนี้ยหากจากกะประมาณตื่นลึกสะลือหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเนี่ยเรารู้ว่าดอกบัวเนี่ยโผล่พ้นน้ำแค่10 นิ้วเบ่งบานเนี่ยเราจะเอาข้อมูลเนี้ยมากะประมาณความลึกของสระตรงเนี้ยได้หรือไม่ เพราะว่าทำไมต้องกะประมาณรู้ไหมลูกครับเพราะเราลงสระไม่ได้ครับแม่งมีตัวทั้งปลาปลากระเป้าทั้งปลาฉลามในสระนี้แม่งโคตรโหดอะลงไปคือตายแน่ทำยังไงดีล่ะ ใช้คณิตศาสตร์ตอนต้นตอบได้ไม่นานทำยังไงดี จากนั้นนะครับคิดได้ นะครับโน้มมานจนมิดน้ำพอดีอ๋อเขาบอกว่างั้นเรามาโน้มนะครับโน้มดอกเนี้ยนะครับให้มันมิดน้ำพอดีกันด้วยกันครูก็โน้มลงมา มาโน้มนะโน้มเนี่ยลงไป โน้มให้มิดน้ำพอดีปรากฏเมื่อโน้มลงไปครับก้านของบัวก็จะอยู่แนวประมาณนี้ นะครับขอเปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกัน นี่อ่ะประมาณนี้เห็นไหม นี่คือโน้มมานจนมิดน้ำพอดีนะดอกบัวก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครูจะวาดค่อยๆวาดแล้วกันเนอะอ่ะครูจะวาดดอกบัวใหม่ โอ้วาดได้สวยมากนะประมาณเอาแล้วกันนะเอาคร่าวๆคร่าวๆนะครับทีนี้อ่านต่อครับนะโจทย์บอกว่านะไม้จุดคู่พื้นนาที เที่ยงไว้ นี่ครับหมายจุดคู่พื้นนาทีเที่ยงไว้นั่นหมายความว่าเมื่อโน้มนะครับดอกมาแล้วครับอ่ะเมื่อโน้มดอกมาแล้วนะครับให้หมายจุดตรงนี้ไว้ลูกครับนี่ พื้นนาทีก็คือพื้นดิน หมายจุดเนี้ยให้มันเที่ยงไว้นะเที่ยงคือตรงไว้ประมาณนี้กับพื้นดิน ประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมเที่ยงไว้21นิ้วมีระยะเบี่ยงเบนนอ21นิ้วมีระยะเบี่ยงเบนนอระยะเบี่ยงคือระยะจากจุดเนี้ยเบี่ยงมาจุดเนี้ย21นิ้ว ก็ออกก็เขียนข้อมูลไว้นี่คือระยะเบี่ยงคุณครูครับ21นิ้วประมาณนี้เขียนไว้นะ ย่อมบอกตื้นลึกได้ดังนี้และสหาย <laughs> ประมาณนี้นะก็เป็นโจทย์นะเตรียมอุดมข้อหนึ่งที่ดูนะน่าสนใจพอสมควรนะทีนี้ครูก็พออ่านโจทย์เสร็จปุ๊บขออนุญาตเอาตัวเองไปอยู่ด้านซ้ายมือแล้วกันนะครับก็จะได้ขยายใหญ่ๆขึ้นนะครับอ่ะจุดสำคัญของเราอยู่ที่รูปด้านขวาครับทีนี้สิ่งที่เรารู้ก็คือ1ครับเมื่อเราเอนดอกบัวลงไปครับเสมอกับระดับน้ำแล้วครับระยะเบี่ยงที่เกิดขึ้นมาคือ21นิ้วอะไรอีกครับที่รู้ครับสิ่งที่รู้คือนะครับนะดอกบัวที่สูงขึ้นไปเนี่ยคุณครูครับนะดอกบัวที่สูงขึ้นไปเนี่ยมีระยะสูงกี่นิ้วลูก10นิ้วนะจากประโยคไหนคุณครูครับเนี่ยจากประโยคที่นี้ครับลูกเนี่ยวรรคนี้ครับคุณครูวรรคนี้เลยสูง10นิ้วเบ่งบานอุทกพ้นดอกบัวดอกหนึ่งนะครับบัวดอกหนึ่งโผล่พ้นชลธารสูง10นิ้วเบ่งบานอุทกพ้นใช่ไหมเพราะอ๋อสูงขึ้นจากเหนือน้ำไป10นิ้วระยะเบี่ยงจากดอกเมื่อเอ็นเอียงดอกบัวไปนะครับปริ่มกับน้ำแล้วมีระยะเบี่ยงอยู่21นิ้วโจทย์ถามหาว่าความลึกของสระคือเท่าไหร่สมมติสิ่งที่โจทย์กำลังตามหานั้นคือตรงนี้คุณครูครับความลึกของสระคือตรงนี้ นะครูให้เป็น x แล้วกัน ประมาณนี้เห็นไหมนี่คือข้อมูลที่เราทราบทีนี้โจทย์ข้อนี้จะเอาอะไรมาใช้ครับนึกถึงเรื่องหนึ่งครับเมื่อวาดรูปคร่าวๆแล้วขยายดูครับรูปนี้เฮ้ยนี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนี่ ทุกคนดูครับนี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วสามเหลี่ยมมุมฉากครับในมอต้นนั้นมันมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับก็คือ1ไม่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ตรีโกณมิติถ้าเป็นพีทาโกรัสเนี่ยต้องรู้ความยาว2ด้านแล้วจะหาความยาวด้านที่เหลือได้ถ้าเป็นตรีโกณมิติทำไมลูกเป็นตรีโกณมิติต้องรู้ความยาวด้านและรู้ขนาดของมุมใดมุมหนึ่งแต่โจทย์ข้อนี้ไม่รู้ขนาดมุมเลยดังนั้นมีโอกาสที่จะเป็นพีทาโกรัสสูงมากครับครูก็เลยมานั่งดูว่า อ่ะมันเป็นอะไรได้บ้างปรากฏว่าลองเขียนข้อมูลก่อนแล้วกันในสามเหลี่ยมมุมฉากนี้สามเหลี่ยมมุมฉากนี้เรารู้ความยาวไหนบ้างอันดับแรกครับด้านล่างสุดครับยาว21ครับครูครับด้านล่าง21ได้ยังไงครับนี่น้องครับความยาวด้านล่างเนี่ยมันก็คือน่าจะเทียบกับตรงนี้แหละ ใช่ไหมใช่ไหม2คุณครูครับผมรู้ความยาวเส้นสีเขียวครับด้านตรงข้ามมุมฉากทำไมครับเพราะเส้นสีเขียวเนี่ยมันก็คือความยาวของดอกบัวทั้งหมดตั้งแต่แรก เพราะดอกยาวไอ้ความยาวของดอกบัวทั้งหมดมันคือเท่าไหร่ลูกมันก็คือ10นิ้ว บวกกับ x ก็คือความลึกของสระดังนั้นอ๋อคุณครูครับความยาวตรงนี้ครับยาว x บวก10ครับ ประมาณนี้แล้วด้านขวาสุดครับด้านนี้ยาวเท่าไหร่ลูกด้านนี้บอกก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามันคือความลึกของสระก็คือ x เนี่ยแหละที่เรากำหนดไว้ครับแสดงว่าตัวนี้ก็คือ x นิ้ว เนี่ยคือความยาว3ด้านที่ติดในรูปตัวแปรของพีทาโกรัสนะครับดังนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถามว่าเราสามารถนำไปหาคำตอบได้ไหมตอบได้ครับการใช้ความยาวนะครับเพียง1ด้านกับตัวแปรที่เหลือนั้นก็สามารถนำไปหาความยาวหรือไปหาค่า x เพื่อใช้โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้นะครับโดยทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็กล่าวถึงทำไมลูก ในสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนั้นครับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง ก็คือด้านนี้ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองรวมกันเสมอดังนั้นเราก็เลยสามารถนำไปเก็บเป็นทฤษฎีบทได้ว่า x บวก10ทั้งหมดยกกำลังสองจะต้องมีค่าเท่ากับทำไมลูก x กำลังสองบวกด้วยนะครับ21กำลังสองเสมอ ตามทฤษฎีบทเป๊ะเลยแล้วก็ทำครับทีนี้ x บวก10ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ครับนะเรายกกำลังยังไงลูกอันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ครับนะย้อนกลับไปอีกนิดนึงกำลังสองสมบูรณ์คือพหุนามที่อยู่ในรูปของหน้าบวกลบหลังแล้วทั้งหมดยกกำลังสองจะมีผลลัพธ์เท่ากับหน้ากำลังสองบวกลบนะครับ2คูณหน้าคูณหลังแล้วก็บวกต่อด้วยหลังกำลังสองเป็นต้น โอเคไหมดังนั้นคุณครูครับนะ x บวก10ทั้งหมดกำลังสองมันก็จะกลายเป็นทำไมลูกครับมันก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองนะครับบวกด้วย2คูณหน้าคูณหลัง2คูณ x คูณ10ก็กลายเป็น 20x นะครับ 20x นะครับ ประมาณนี้นะ 20x นะครับแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองคือบวกด้วย10กำลังสองมันก็จะกลายเป็น100แล้วต้องมีค่าเท่ากับ x กำลังสองบวกด้วย21กำลังสอง21กำลังสองคือ21คูณ21มันกลายเป็น441เป็นต้น ประมาณนี้ครับนะต่อไปคุณครูครับทำไงต่อแก้สมการครับสังเกตครับซ้ายขวามี x กำลังสองเหมือนกันตัดทิ้งได้เลยครับแบบนี้นะ2ย้าย100เนี่ยจากบวกย้ายมากลายเป็นลบครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเหลือว่า 20x จะมีค่าเท่ากับ341เป็นต้น ทันไหม341เป็นต้นแล้วคุณครูครับผมอยากหาค่า x เพราะค่า x คือความลึกของสระผมก็แค่ย้าย20เนี่ยจากคูณย้ายไปกลายเป็นหารเป็นต้นเพราะมันจะกลายเป็น x มีค่าเท่ากับทำไมโลกก็หารดูดิหารง่ายๆนะอยากหารง่ายๆกูก็เอา0ตัดไป1ตัวแล้วก็ใส่จุดอ๋อคุณครูผมเอา 34.1 เนี่ยหารด้วยนะครับหารด้วย2เลย อันนี้ก็ได้เป็น17นะครับใส่จุดให้ตรงกันครับ2หาร1ไม่ได้ใส่0ครับเติม0ครับ2หาร2 5เป็น10แสดงว่าอ๋อคุณครูครับนะค่า x ของเรามีค่าอยู่ที่ 17.05 นิ้วครับ นี่คือความลึกของสระดังนั้นครับจากข้อมูลที่เราหามาได้ x มีค่าเท่ากับ 17.05 นิ้วแล้วโจทย์ถามว่าเฮ้ยความลึกของสระนะครับคือข้อใดก็ดูที่ข้อไหนใกล้เคียงสุดดูครับคำตอบข้อนี้ข้อ A ตอบ 12 นิ้วข้อ B ตอบ 15 นิ้วข้อ C ตอบ 17 นิ้วดังนั้นข้อ D ตอบ 18 นิ้วความลึกที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือน่าจะตอบข้อที่ 3 ครับข้อ C ครับ 17 นิ้วเป็นต้นนะประมาณนี้โอเคไหมเดี๋ยวกดเอฟเฟกต์ให้เย่เย่หน่อยเย่หน่อยเร็วให้ถูกต้อง นะอันนี้ก็ไม่ยากครับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะเพราะว่าเปิดดูโจทย์แล้วเอ้ยโจทย์ข้อนี้น่าสนใจสะดุดตาเนี่ยเป็นโจทย์เก่าๆไว้ละนะครับก็ น้องๆก็สามารถนำไปใช้ได้อ่ะนะครับก่อนไปก็ ไปละ ละเดี๋ยวเจอกันข้อต่อไปครับ บ๊ายบาย <laughs>